อ้าวเป็นไรเองจัดชู โอ้ย จอดทำอะไรนี่ เอา สวัสดีครับ กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เฮ้ยไปไป เติมน้ำมันครับ รอนานไหม ฮะ
ไม่นานแป๊บเดียว
พอ ขนาดคนรอยยี่ยังถูเลยดูอะ
มุ่นไปทางไหนนะ โอเค
<coughs> โอ้เราได้ เด็กออยเลอร์ไหมวะ เฮ้ย ถอยอะไรอะไรฝีมือแท้ ชนไหมนะ อู้
ไม่ชน
ปอด นิดเดียวเองดู โอ้โห โอ้ ตายเลย เธอชนนี่หมดตังค์นะนี่ คนขับไม่พอครับ ผมต้องเอาฮีโร่โจทย์ไว้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะขับเทรลเลอร์ไป
ได้
ตึงไหม
ชั่วโมงกับงานเหมาสามพัน
บอ เออเมาสามพันได้คืนเลยเนาะ
ยังไม่ถึงชั่วโมง
โอ้อะ
ไปเมื่อกี้
อ่ะหมด
หมดยัง
อ่ะ
เอา ปัดกลับ
ดูกลับอีกอ่ะ
ที่มันค้างในสายไง เดี๋ยวเก็บของขึ้นรถก่อน ไป เดี๋ยวผมเอารถไปจอดไว้บ้าน ท่านสจครับ อดีตสจ งานยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่า เอ่อ ย้าย ไปทำ เอ่อเปลี่ยนปุ้งกีก่อนเพื่อที่จะ ไปวาง ไปย้ายท่อครับไปวางท่อร้อยก่อน ย้ายไปเปลี่ยนปุ้งกีที่บ้าน วางท่อร้อยเสร็จก็น่าจะได้เข้ามาอีกครับ มีคนสนใจอยากจะขุดหลายคนเลยหลายเจ้าเลยครับ เพราะว่าเห็นปุ้งกีนี้แล้วใช้ดี ขุดได้ดีขุดได้สวยครับ เอ๊ะใครโทรมาเนาะ ปึ๊บ โอเค ผมจอดฝากไว้ที่บ้าน ท่านสจนี่แหละ นี่ อยู่นี่นะเจ้าฮีโร่ โอ้ <laughs> กลายเป็นรถขนเสบียงไปแล้ว เออเดชพาดำซิ่งครับ เอาฝากไว้นี่ก่อนแล้วกันเจ้าฮีโร่ครับ ฮีโร่จอดไว้นี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาคืนครับ เดี๋ยวต้องมานี่คืน เพราะว่าคนขับเทรลเลอร์ไม่พอ เราน้อยไม่กล้าขับ อันตรายครับ นี่เอาอันนี้ไป ฝากหมาก่อนข้าว ผมกินไม่หมด ไป วันนี้ขุดขุดอะไรบ้างวันนี้
ขุดห้องตาคอกหัวแล้วก็
บอ
ตรงนี้ ไม่ถึงครึ่งไม่ถึงชั่วโมงตามพันนะ
ครบ นี่ โอ
ก็
้
สจบอกว่าถ้าเกิดเมาได้ก็เมาอ่ะ
ครับ
ถ้าเมาไม่ได้ก็เราก็ไม่ทำ
แจ๋วเลยเนาะ
แต่เหนื่อยตรงย้ายรถนั่นแหละมันเข้ายากหน่อย
ทำไมอ่ะ นี่
ครับ
ตรงไหนเขาอยาก
นั่นแหละข้างวัดแหละ
อ๋อ
บ้านหลังแรกนะซ้ายมือ
ชักร่องบ่
ขุด
ฮะ
ขุด กว้างสองเมตรลึกเมตรห้าสิบ
อ๋อกว้างสองเมตรลึกเมตรห้าสิบ
ครับ
ก็เท่าบุงกีแหละงั้นนะ
ครับ
เปิดนิดหน่อย ยาวเท่าไหร่
ยาว ไม่ถึงเสาไฟฟ้า
โอ
ทำไม่ถึงชั่วโมง้
<laughs> แจ๋วเลย
ทำไม่ถึงชั่วโมง
ไปทำไมอ่ะ ไป เดินทางเดินทาง โอ้คันนี้ก็เต็มเลยครับดูเตากงเตาเก็ตครุ ได้ยังแน่นี่ อู้ มีสายตรงด้วย ไป เดินทางครับ
หนาเหมือนกันนั่นนี่
เป็นไร
ลอยมาชนลูกปืนกัน ก็ยิงลูกปืน
ห่วยปืนอารมณ์บ่
ปืนจริงนี่แน่
ฮะ
ปืนจริงทะลุก็มี
ใช่ไหม
อีแก๊ปแน่
อ๋อ
ไม่งั้นก็ลูกเก้าลูกร้อย
อู้ลูกเก้าไม่น่าอยู่นะนี่ทะลุนะ
หน้าหน้า
ฮะ
หน้าหน้า
ทะลุลูกเก้าทะลุเลยแหละ โอ้เราถอยฝีมือแท้ ไป
ไปแล้ว
เดินทาง ไปเปลี่ยนบุญกีครับเย็นนี้ ในเราล่ะ จานชูปันเอไว้รอแล้ว แก้ว ฮึบ เออ โอ้น้ำมันเยอะเลยครับ เติมไปสองพันเมื่อกี้ นี่ เดินทางครับ อืมเริ่มตัดอ้อยแล้วเนี่ย โอ้ยเย็นมากเลย ลูกหลานเดินทางปลอดภัยครับไปไหนมาไหน ก็ขอให้มีแต่คนรักคนใคร่ ทุกเส้นทางตลอดเส้นทางครับ ถนนก็สวยมากเลยแถวเนี้ย โอ้ วิ่งเบาวิวเลย มันมีรถแมคโครอยู่ข้างหลังไหมเนี่ย ทำไมมันวิ่งเบาวิวแท้ เอ๊ะ อ๋อเปิดประตูแล้วก็ไม่ยอมออกอีกแมงวันนี่ โอ้เนาะ นั่น บัดนี้ก็บินมาได้บัดนี้ บัดเปิดประตูบ่บอก นี่ ไม่ยอมออกอีก อืมไม่ได้ขับหลายวันแล้ว ยะ ถนนสวยมากเลยครับ ดูครับ เขตชายแดนนี่ถนนสวยจริงๆเลย นะ สบายเลยอะ ไม่มีสั่น ไม่มีหลุม นิ่มเลย จวดอย่างเดียวครับ ไปถึงเราก็จะถอดบุ้งกี เปลี่ยนบุ้งกีเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าจะได้ไป ย้ายไป ทำงานให้เขา งานนี้ไปดูไปเมื่อเช้าครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชม ช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ มากๆเลยนะครับ ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับผม นี่ถึงแยกบาร์เนะแล้ว เลี้ยวตรงนี้เลยดีกว่า